นี่มิวกี้แฟนผม พวกเราสองคนคบกันมาได้หนึ่งปีแล้ว ระหว่างทางที่คบกัน ความรักของเราดีมาโดยตลอด เราไม่เคยทะเลาะกันเลย และมิวกี้ก็เป็นแฟนที่ดีมากๆ จนกระทั่งวันหนึ่งในขณะที่ผมกำลังเล่นโทรศัพท์ทำไมเพื่อนของเราถึงมีแต่คนลามกเนี่ย ชอบส่งแต่คลิป สิบแปด บวกมาให้เราดูอยู่เรื่อยเลย บอกไปตั้งหลายครั้งหลายหนแล้วว่าฉันไม่ดูคลิปอะไรแบบนี้ แต่ยิ่งบอกพวกมันก็ยิ่งส่งมาให้ดูอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราลบคลิปพวกนี้ทิ้งให้หมดเลย เอ๊ะ ทำไมคนในคลิปหน้าตาดูคุ้นๆเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราลองกดเข้าไปดูดีกว่า เฮ้ย ทำไมผู้หญิงในคลิปหน้าตาเหมือนแฟนเราเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เป็นไปได้ยังไง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามิวกี้จะมีคลิปอย่างว่าหลุดออกมาด้วย แบบนี้ต้องไปถามเพื่อความแน่ใจ มิวกี้เรามีเรื่องจะถามเธออะอะไรหรอ ก่อนที่เธอจะมาคบกับเราอะเธอเคยมีแฟนมาก่อนใช่ไหม ใช่ ฉันเคยมีแฟนมาก่อน ทำไมหรอ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มิวกี้คือว่าฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี พูดมาเถอะ ฉันรับได้ทุกอย่าง ฉันเห็นคลิปหลุดของเธอกับแฟนตอนที่กำลัง เออ จริงเหรอ ไหนคลิปนั่นอยู่ไหน นี่ไง <laughs> นั่นมันฉันจริงๆด้วย ทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้อะ <laughs> ป่านนี้คุณคงเห็นคลิปฉันหมดแล้ว แล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว ฉันอยากตาย มิวกี้เธออย่าพูดแบบนั้นสิ เธอจะตายไม่ได้นะ ถ้าเธอตายแล้วฉันจะอยู่ยังไง เธอไม่รังเกียจฉันหรอที่ฉันมีคลิปหลุดแบบนี้อะไม่รังเกียจเลย มันคืออดีตมันผ่านมาแล้ว ว่าแต่เธอช่วยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม ว่ามันเป็นมายังไง ก่อนที่จะมาคบกับเธอ ฉันเคยคบกับผู้ชายคนนั้นมาก่อน มิวกี้ ฉันขอถ่ายคลิปตอนที่เรากำลังสิบแปดบวกกันได้ไหมอะบ้าน่ะไม่เอาหรอก ใครเขาทำกันแบบนี้อะโห เยอะแยะ สมัยเนี้ยเวลาคนคบกัน เวลาทำอะไรกันเขาก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ดูทุกคนนั่นแหละ ทำไมอะเก็บไว้ดูเวลาคิดถึงไง มันจะได้อยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป แต่ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้เลยอะโหมิวกี้มันไม่เป็นไรหรอกนะเกิดว่ามีคลิปหลุดออกไปล่ะแล้วฉันจะทำยังไง ถ้าพ่อกับแม่เห็นว่าฉันทำแบบนี้กับผู้ชายเขารับไม่ได้แน่ๆ ไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไงก็ไม่มีทางหลุด เธอเชื่อใจฉันได้เลย อีกอย่างคลิปพวกนี้เราก็ถ่ายกันสองคน มันอยู่ในโทรศัพท์ของฉัน ฉันไม่เผยแพร่ที่ไหนหรอกนะฉันจะเก็บไว้ดูคนเดียว อีกอย่างเธอก็เป็นแฟนฉัน ฉันคงไม่อยากให้ผู้ชายคนไหนมาเห็นคลิปของแฟนตัวเองหรอก แล้วถ้าเราเลิกกันล่ะ ถ้าเราเลิกกัน ฉันสัญญาว่าฉันจะลบคลิปทั้งหมดออก ถ้าฉันไม่ทำตามที่พูดก็ให้ฉันตายเลยอะ อืม นานานามิวกี้จะได้มีสิ่งยืนยันความรักของเราไง งั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันถ่ายคลิปเลยละกันนะ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันโง่เองที่เชื่อใจเขา ฉันพลาดไปแล้ว <laughs> ขนาดเธอยังเห็นคลิปเลย แล้วเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องล่ะ เขาก็อาจจะเห็นก็ได้ ฉันจะทำยังไงดี ฉันอับอายจนไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ถ้าปล่อยให้ฉันตายเถอะนะ ฉันอยู่ไม่ไหวแล้วจริงๆ เรื่องราวทั้งหมดมันหนักหนาเกินกว่าผู้หญิงจะรับได้ ไม่นะมิวกี้อย่าทำร้ายตัวเอง ชีวิตเธอมีค่าเกินกว่าจะไปแลกกับไอ้ผู้ชายคนนั้น ไอ้คนที่มันปล่อยคลิปเธอต่างหากมันสมควรตายอ่ะ ส่วนเธอลืมเรื่องนี้ไปให้หมดไม่ต้องจดจำอะไร ส่วนไอ้สารเลวนั่น ฉันจะจัดการมันเอง